อยู่ไหนวะ
ทำไมตัวผมมันวิ่งช้าขนาดนี้วะเนี่ย
แค่นี้เยี่ยวเหนียวเลยเมื่อกี้
ชิบหายแล้ว
What What the fuck โอ้โหกูถามจริง กาชาเกลือจัด กาชาเราเด็กเกลือจัด
จอยได้ไหนวะจอยได้ไหนวะ
ให้พ่อมึงให้พ่อมึงซ่อนไอ้ stream ที่ช่องใจเราทุกวันนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับผม อยู่กับผมใจร้าวเช่นเคยนะครับมาวันนี้เรามาในเกมที่บอกเลยครับว่ารับประกันความฮาแน่นอนนั่นมันก็คือเกมซ่อนแอบนั่นเอง
เป็นไอ้เหี้ยนี่เบลเลอร์
เฮ้ยผมว่าผมเป็นรอบนี้ผมเนียน ผมเนียนแน่นอน
โอ้แล้วพี่
เดี๋ยวแม่งกับโดนลูกหลงซวย
กูก็ไม่อยากจะอยู่ใกล้
เราอยู่ไหนกันนะ
ไม่มีความเป็นธรรมชาติเลยที่
มึงจะพูดทำอะไรเนี่ยเชี่ยกูโคตรเนียนกูบอกเลย
เอาอะไรมาเนียน
เอากล้องไปไกลๆไป
ของพี่ไม้ไม่เนียนเท่าไหร่เปลี่ยนที่ไหม
กูกูไปเลย
มึงอยากขยับมึงอยากขยับสิ
เงียบๆไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดคุยกันเองไม่ต้องพูดชื่อกู ชิบหายไอ้สัตว์
มันเข้าไปไม่ได้
อยู่ไหนวะ
I'm in danger.
ทำไมตัวผมมันวิ่งช้าขนาดนี้วะเนี่ย ทันใจนะ
อุ้ยเปลี่ยนของยังไงอ่ะเปลี่ยนพอดีเลย
โอ้โหโอ้ยเฮ้ยแค่นี้เยี่ยวเหนียวเลยเมื่อกี้
ยังไม่ขยับเลยนะพี่
พี่เกลพี่เกลพี่เกล
ฮะว่า
ถังขยะชั้นสอง
จริงเหรอไปเมืองอะไรนะชั้นสองเหรอ
หาไม่เจอเลยอ่ะ
โอเคเปลี่ยนที่เหอะ
พี่เกลที่เดิมที่เคมันซ่อนพี่ที่เดิมเลยที่เดิมแต่คราวนี้ไม่ใช่เค
ใกล้มีหนึ่งตัว ของพี่จอยเหรอ
พี่เกลไม่ใช่ตึกนี้พี่ตึกที่ตึกที่เคมันไปซ่อนชั้นสองอ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่พี่อันนี้ผมพูดจริงผมพูดจริงนั่นแหละพี่ตรงมาเลยพี่พี่เกลพี่เกลตรงมาเลยพี่เกลตรงมาเลย
ได้ได้
มาเลยพี่เอาเลยเอาเลยนั่นแหละนั่นแหละพี่ไปเลยพี่ไปเลยไปเลยไปเลยพี่จอยชั้นสองพี่จอยขึ้นพี่จอยชั้นสองพี่จอยชั้นสอง
ชนะเลยอะพี่ไม้
ผมบอกเลยนะว่าถ้าไอ้ไม้มันพูดอะไรอ่ะพี่เชื่อแค่ครึ่งเดียวพอพี่
ไอเคมึงคือเกินไป
พี่จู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 เบเบ้
ส่วนใจร้าวคือแบบว่า
เงียบพี่เงียบเงียบ
แล้วมึงมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงเนี่ย
เออเดี๋ยวป่ะเดี๋ยวป่ะกูได้อยู่กูได้อยู่
เมื่อกี้มึงไม่ใช่ตรงนี้นะ
กูเปลี่ยนเลย position ไม่ดี
โอ้ยจะเปลี่ยนของกันแล้วอ่ะ
ไอ้ยาเด้อรู้ได้ยังไงอ่ะ
พี่จอยไปซ้ายเดี๋ยวผมไปขวา
ได้
โอ้โหแคนดี้เนียนเกิน
ไอ้ไอ้เอ้ยเนียนก็เนี่ย
เดี๋ยว
พี่แบงค์พี่แบงค์ขออยู่ด้วย
ยิงฉันเอง
ไอ้มันเดินมาแล้วไหม
เคแสดงว่าเขาอยู่แถวมึง
จอยเกือบโดนแล้วจอยเกือบโดนแล้วมึงอ่ะ
ไปปั่นกันไปปั่นกัน
มึงเว้ย
ไอเคเอาจริงนะการที่มึงแบบว่าวิ่งผ่านตรงนั้นมาแล้วไม่เจอใครเนี่ยมึงแบบอาการหนักจัด
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
โอ้ฉันสมาธิอยู่อย่าพูดเยอะดิ
ไป
เอาไม่โดน
ไอเค กูถามจริง
มึงอย่ามา
ไม่ได้เหรอ
ไอเคไอเคกูพูดจริงเมื่อกี้เมื่อกี้เลยเมื่อกี้เลยเมื่อกี้เลยไหนความเนียนเนียนนะตายทุกคนคนใหญ่เคไม่รู้หรอกเมื่อกี้มันวิ่งผ่านผมอยู่เลย
ใช่ใช่ไปซ่อนแล้วมัน
ชิบหายแล้ว
โอ้โหกูถามจริง
ใช่
โอ้โห
กูได้อะไรวะเนี่ย
พี่เบงพี่พี่พี่ยอมตายเหรอจริง
จริงเราไม่น่าจะเจอ
โอ้โห เนี่ย
สี
โอ้ย
เด่นนะ
โอ้โห
อ่ะมึงฆ่ากูเถอะมึงฆ่ากูเถอะ
กูเห็นแล้ว กูเห็นตัวใหญ่ๆแล้วกูเห็นแล้ว
มึงฆ่ากูเถอะ จริงๆมึงยิงกูมา
มีคนเป็นเต็นท์ว่ะ
มึงยิงกูมาเดี๋ยวนี้
พี่จอยยาผมขอโทษพี่จอยพี่จอยยาพี่มันใหญ่เกินมันหนียังไงเลย อ้าวอ้าว
กูหาไม่เจอ
อ้าว
หนีหนีหนี
พี่จอยได้จริงเอามีดฟันผมดิได้จริงเอามีดฟันผมดิ
ลากไปที่อื่นลากไป
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้ที่หาย
พี่เคแทงเขาไม่ตาย
ไอ้ กูจะหนียังไงเนี่ย
กูยิงกูตีมันไม่โดนแล้วเนี่ย
ห้ามใช้ปืนนะพี่จอยห้ามใช้ปืนนะ
ตายเหรอ
ไอ้
เออเคแทงเขาไม่ตาย
เออเวลาตายแม่งเอ้ย
ไอ้เฮ้ยแม่งกูอยู่บนดวงจันทร์กูยังเห็นเลยว่ากูเป็นอะไรเนี่ย เฮ้ยโอ้โหไอ้
เป็นไงเกลเหรอ
พูดไม่เข้าพวกเลย
ใช่ใช่
ผมก็ไม่เข้าพวกมากเลยพี่
เออโอ้ยเกลับาดเฉียดพี่ไปนิดนึง
ย ง
ใช่เหรอ
ยังดูดูที่
กูเห็นแล้ว
กูจะทำยังไงดีเนี่ย จะเดินกับพี่จงไปได
ไหนไหนไหนดูสิขอดูสิ
้ เกลอย่า
ชิบหายไอ้
พี่
จอยอยู่ไหนพี่
พี่ลง
พี่
เอ้า
Hello there.
ทำไมพี่จอยไม่ขยับอ่ะ
ไม่ เอาก็
เออพี่
พี่ก็อยู่ที่ที่เดิมดิ
ไม่เปลี่ยนที่เหรอ
รออะไรอะ
ทำอะไรไม่ได้ไงกันพี่เข้าใจไหมว่า
ทำไมพี่จอยไม่ขยับอ่ะ พี่จอยโดนหลอกผมอ่ะพี่
เดินไกลไม่ได้
ไม่หรอก
หาไม่เจออยู่ไหนวะมึงเข้าเกมนี้มาเลยมึงเข้าเกมนี้มาเลยมึงมาเลย
เออเข้าเกมมาเลย
ไอ้ยังเคแม่งวิ่งผ่านผม ไอ้เคกูบอกให้นะกูอยู่ในน้ำ
ไอ้ไม้โคตรเนียน
กูอยู่ในน้ำแล้วมึงไม่ทางหากูเจอ
ไอ้ไม้โคตรเนียน
โอ้โห
กูโคตรเนียนในน้ำเนียนสัสๆเป็นจุดที่มึงไม่ทางเจอแน่นอน
ไง ทำได้ไงวะ
ของมึงขี้โกงอะไหม
เออพี่
เออโกงจัดเลยอ่ะ
ไม้โคตรโกง
ใน
เกล
มันอยู่
น้ำอ่ะ
เกล
ในน้ำจริงเหรอ
อะ
เออมันเป็น
เกลเพิ่งผ่านไอ้ไม้มาเกลเพิ่งผ่านไอ้ไม้มา
ไอเคมึงอาจจะไม่รู้ไอเคว่ามีอุโมงค์อยู่
ที่มั่นใจพี่กล้าบอกเพราะว่าเกลไม่เจอแน่นอนเว้ย
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฉียดเฉียดเฉียดมีการเฉียด
อุ้ยเสียวเสียวเสียวไอ้ไม้เสียวไอ้ไม้เสียวห้องตะกี้เกลห้องตะกี้
มีการ
ข้างบนน่ะข้างบนน่ะ
ใช่เหรอใช่เหรอ
เออเออใช่ใช่
ไอ้เหี้ยหาไม่เจอ
โอ้พี่เกลห้องนั้นเลยห้องนั้นเลย
เออใช่เลย
ไม่ โดนหลอกแน่เลย
ไม่หลอก
มี
ไอ้เหี้ยอยู่ไหนวะไอ้สัส
จริง
ไม่หลอกพี่ไม่หลอกจริง
เดี๋ยวรอดูเฉลยรอดูเฉลยพี่เกล
ไอ้เหี้ยใจหายแวบเลยไอ้เหี้ยหัวใจแทบหยุดเต้น
พี่จอย
คือ
อะไรอ่ะไม่น้ำเหรอ
ไอ้
โอ
ไอ้เหี้ย้พี่หัวใจผมหยุดเต้นแบบเมื่อกี้เชื่อป่ะผมด่าอะไรผมพูดในใจแล้วจอยพูดทำเชี่ยอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยแล้วไหนบอกว่าอยู่ในน้ำไอ้สัสโอ้โห
โอ้โห มึงดูกู
โอ้โห โอ้โหพี่จอย
ไม่เราไปอยู่ด้วยกันไหมมึง
มันจะเนียนเหรอวะพี่
เราไปอยู่ด้วยกันพี่ว่าเราจะกลายเป็น prop ชิ้นหนึ่งที่
อ่าได้ได้
เออ
สี
เออเออ่ด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้
สอง
เอานะ
หนึ่งเอาละนะ
สุดยอด masterpiece พี่อังผม spoil ให้นะพี่อังผมกลายเป็นตึกพี่
ตึงจริงๆพี่
มาไม่รู้ก็แย่แล้ว
รวมร่างกับ X ผมบอกเลยนะถ้าพี่อังแคนดี้หาของผมไม่เจอปิดเกมนี้เหอะจริง
หาไม่เจอ
จริงดิ
อ๋อ
ชื่อ Prop and Seek
Prop and Seek Prop and Seek
อ้าวอ้าวอ้าว
ตรงนี้อย่างนั้นเหรอ
โอ้โหแต่ละอย่างของกูกูจะทำยังไงกับชีวิตกูดี
โอ้โห โอ้โห
กูถามจริง
อะไรนะ
เกินไป
กูถามจริงพี่อาร์มดูผมพี่
ไม่ ไม่ไม่มึงดูกูดีกว่าไหม
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
ฮะ
ไม่หันหลังมา
โอ้โหโอ้โห
ไม่ได้วะไม่ได้จริงๆหรอของพี่อ่ะไม่ได้จริงๆหรอ
นี่พี่ของผมนี่บอกว่าไฟตัดไฟ
เฮ้ยเดี๋ยวนะมาอยู่ตรงนี้ทำไมเนี่ยใครเนี่ย
พี่แก้วผมขอโทษพี่ คือของผมอ่ะผมผมกะจะแบบว่าให้ทุกคนรู้สึกว่าตรงนั้นน่ะเป็นทางที่เดินไม่ได้เป็นทางตันไงผมก็เลยคง
เอลเรื่องจัดอ่ะ
อ้าวเหรอ
อยู่ไปขวาง เอ้ย
ไอ้เหี้ยเป็นโต๊ะเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
โต๊ะแบบที่เคเป็นอะ
กูถามจริง พี่ดูผม
ไม่เองเนียนได้เองเนียนได้พี่เชื่อเองเนียนได้เว้ย สู้
สู้ๆสู้ๆไอ้ไม้สู้
ไอ้ ไอ้จบจัด กาชาเกลือจัด กาชาเรานี่เกลือจัด
จริง
ๆโอ้โห
เชียร์พี่อังวิ่งผ่านผมไว้ทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เกลเกลไม่เนียนไม่เนียน
เดี๋ยวนะ
สิ่งที่ไม่เนียนคือสิ่งที่เนียนครับ
โอเคโอเค
เชียร์พี่อังวิ่งผ่านผม
เลื่อนรถเลย
ไอ้กูเป็นไอ้ไม้กูยังรู้สึกดีกว่าของกูอะ
ไม่หรอกไอเคคือของของมึงอะคือแบบมันเพราะแคนดี้เว้ยเลยจับมึงเจอเว้ยกูพูดเลย
ไป
ไม่เกี่ยวเนี่ยเดี๋ยวมึงก็แตกแล้วเชื่อกูปะไม่นานหรอก
แสดงว่าอยู่แถวนี้
อ่ะใบให้นะ
เอาละ
ที่มันลอยฟ้าอยู่อ่ะอันนั้นแหละ
โหนี่กูเป็นเครื่องบินเหรอเนี่ย
ลอยฟ้า
ที่มันที่มันไม่ได้อยู่บนพื้นอ่ะที่มันลอยอยู่อ่ะอันนั้นแหละไอ้ไม้
เออกูกูบอกเลยนะชีวิตกูจบละ
ชีวิตกูจบละ
ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์
ไอ้ กูจบละไอ้สัตว์กูไอ้กูบอกพ่อมึงเป็นสะพานไอ้ กูหนียังไงไอ้
เลย
ไอ้จากเรือกลายเป็นสะพานพ่อมึง
ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์
กูจบละไอ้สัตว์
โอ้โห
เลยเหรอ
มึงเป็นสะพาน
คือเอาตรงนะ
แล้วแบบไอ้สะพานสะพานซ้อนสะพานกูถามจริงไม่ได้จริงเอาเมื่อกี้ไม่ได้จริงถ้าเป็นกาชาระดับเอาตาโอ้โหเมื่อกี้กาชาที่ผมได้ดิ
เป็นเป็น
S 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 เลย
ไอ้วะ ไอ้เหี้ยกูหาไม่เจอ
อยู่ข้างๆเลยเมื่อกี้
เฮ้ยเฮ้ยได้ได้อันนี้ผมได้ยินอยู่
เปลี่ยนด่านนะเปลี่ยนด่านนะ
เดี๋ยวไอ้ใครเนี่ยพี่อันนี้ใครเนี่ยไอ้พี่จอยหาจัด
ใช่ใช่ใช่
โคตรโคตรเนียนตรงนี้โคตรเนียนไม่เนียนตรงไหนเอาปากกามาวง
เฮ้ย
ชอบแปลกแยกธรรมดาคนเรามันมีความคิดสร้างสรรค์ไงมันก็ต้องแยกๆดิพี่จอยพี่จอยพี่จอยของพี่จอยโคตรเนียนพี่ผมบอกเลยเนียนสัส
พี่รอดได้คือพี่โคตรเทพอ่ะ
ๆไอ้เหี้ยตรงพี่เกลแม่งหาจัด
อีกแล้ว
เงียบไว้เงียบไว้เงียบไว้ไหมเงียบไว้เงียบไว้
อุ้ยชิบหาย
ไหนกัน
เฮ้ยไม่เจอจริงเหรอ
เกลทำไมเนียนจังอะ
ขึ้นที่สูงขึ้นที่สูงขึ้นที่สูง
โอ้ โหแล้วฆ่ากูเถอะเถอะ
จอยได้เลยวะจอยได้เลยวะ
ไอ้พ่อมึงไอ้พ่อมึงซ่อนไอ้พ่อมึงดูไอ้บ้าปะเนี่ยพี่อังอย่าเพิ่งยิงพี่อังพี่อังอย่าเพิ่งยิงไอ้กูอัตวันไอ้พ่อมึงไอ้พ่อมึงซ่อนไอ้พ่อมึงดูไอ้พี่อังอย่าเพิ่งยิงพี่อังพี่อังอย่าเพิ่งยิง
พี่ไม่ได้อะไรอ่ะ
ไอ้กูอัตวัน
ของไอ้ไม้คือไม่ไหวแล้วอ่ะ
พี่อังพี่อังน่าจะยังไม่ยิงพี่ผมอยากเห็นของตัวเองมากเลยคือมึงมึงเชี่ยอะไรเนี่ยคือเมื่อกี้ตึกใบหยกยังเล็กกว่ากูอะเมื่อกี้แม่งโคตรเชี่ยถังพ่อถังป้ามึงไอ้สัตว์มาถึงเนียนเฉยเลยว่ะไอ้เชี่ยเนียนเฉยเนียนเฉย
ไปได้นะแต่ของพี่จอยเนี่ยไอ้ไม่น่าจะอยู่ในด่านไหนอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะพี่จอยพี่จอยเดี๋ยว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 
ไม้
เดี๋ยว
นั่นแหละ
นั่นแหละตัวกูไหม
พี่ผม
กูรอดนะกูบอกเลยว่ากูแม่งสุดยอด
พี่ผมเห็นผมเห็นของพี่นะแล้วผมอยากร้องเพลงก็ถ้าผมร้องปุ๊บผม spoil เลยพี่
อย่าอย่าไว้เอาฮาไว้
ไม้ไม้ขอร้อง
รอรอแป๊บ
ไอ้
ถ้ากูรอดมันจะหามากเว้ย
ไอ้ฮาเกิน
เฮ้ยเปลี่ยนแล้ววะมันจะไม่รอดตรงนี้แหละ
ไอโอ๊ต
แม่งเอ้ยจบแล้วโอ๊ต
ของพี่จอยเมื่อกี้แม่งเพลงแม่งแบบว่าซาซาเกโย
ว่าเลย
Oh, hi, Mark.
ไอ้นี่อีกละเกลียดไอ้คิดมากเลยนะ
อ๋อไอ้เป็ดได้เป็นไรอ่ะถ้าเกิดเข้ามาแล้วมันน่าจะได้เล่นเลยอ่ะ
ไอ้แต่ละอันที่กูได้แม่งเอ้ย
แต่ด่านนี้หายาก
ที่ที่ไม่เนียนคือที่ที่เนียนทุกคนจำไว้
ไอ้เหี้ยแล้วของมึงนี่แบบไอ้เหี้ย
อุ้ย
มองดำคานเลย
นี่อะไร
อะไรเนี่ย
อันใหญ่บังจอเลยอ่ะ
ที่ที่ไม่เนียนคือที่ที่เนียนทุกคนจำไว้
มันแรง
ไอ้เปิดบัตรไอ้
เดินตรงมาตรงมาตรงมา
เอาวะเอาวะเอาวะเอา
ฟ้าไหม
อ๋อ
เอาวะ
เนี่ยเหรอ
ข้างข้างข้างเนี่ยเนี่ย
ไอ้มันเดินเฉย ใช่วะ
เค
ไอ้ไม้ช่วยกูด้วย
ช่วยกูตายเลยแต่
ยังล้างแค้นให้หนูด้วยพี่
เอาหาย นี่นะมึง
หนูยิงพลาดจนแม่งตายเลย
นี่นะมึงนี่นะมึง มึงเป็นแท่งปูนเหรอไปไหน
กูถามจริง กูถามจริง กูเป็นเหี้ยอะไรกับของพวกนี้เนี่ย
เออ
มึงจุกให้ได้นะ
เป็น
มึงจุกให้ได้มึงจุก
อะไรกับของพวกนี้เนี่ย
จุกให้ได้
One hour later.
ไม่ใช่เหรอมันนอน
ไอ้ ไอ้มึงรอดจริงเหรอวะ
มันจะหมดเวลาเพราะเคจุกเนี่ยแหละ โคตรแบก
ไอ้ปอดปอดกูโยกวะไอ้เหี้ย
พี่เอาหัวร้อนพี่เอาหัวร้อนด้วย
โอ้ย นี่มึงไม่ตายแล้วทีวะ
พี่อาร์พี่อาร์ค่ายเคไม่ได้ถือว่าพี่อาร์อ่อนมากเลยนะพี่แอม
เออนั่นดิ
ไอ้
พี่เรียกหนู
ไอ้เคนาทีเดียวไอ้เคนาทีเดียวนาทีเดียว
ไอ้เคยโคตรนาน อยากโกงพี่
อ้า ว
สมน้ำหน้าสมน้ำหน้า
ไอ้เอ้ย
พี่อยากโกงพี่อยากโดดขึ้นรถ
สมน้ำหน้า